บอกแล้วว่าจะให้ขึ้นอย่าให้ขึ้นอย่าให้ขึ้นแต่เศร้าคักหลาย บอกมาละศูนย์กระมังอยู่ไหน เออ ไอ้ว่ายากมานั่นเก้าอี้เนี่ย นั่นมีหอดแถมหอดแผง มึงเงินคะแนนเถอะเนาะบอกว่าอย่าให้ขึ้นขึ้นอย่าให้กูขึ้นอย่าให้กูขึ้นมันมีซ้ำที่ที่อุปกรณ์น่ะแฟบอยู่ใส่ ใส่แมงบดซ้อนนี่ละ น้ำยาปลาขนมเออ ใส่แมงบดซ้อนนี่ละเออ เจ๊กูขึ้นจะเศร้าบอกแล้วว่าเจ๊กูขึ้นเจ๊กูขึ้นเจ๊กูขึ้น มีซ้ำนี่ที่มือนี่ บ้านเบิ้ลนี่สิบ่ถูติ เออเตรียมไว้อย่าให้บอกเนี่ย เอ้ย